Snare สีสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสี limited ด้วยนะ เขาเรียกว่าสีอะไรนะทิว
Sunset Bird พี่
อ๋อ เป็นสี Sunset Bird จาก Tama นะครับ รุ่นนี้เป็น Tama Hyperdrive ขนาด 14 5 คูณ 5 นะครับ สีสวยมากบอกเลย แล้วก็ hoop นี่เป็น die-cast ด้วยนะ หนังบนล่างนี่ยังเดิมอยู่เลย ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้มีอยู่ใบเดียวเท่านั้น เสียงจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลย ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เพจ Drum Fusion